ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับข่าวเดือดหลังเกมนะครับ หลังจากเมื่อวานแฮ็กเกอร์ตี้แพ้น็อกไปได้อย่างช็อกโลกเลยนะครับ โดนเคาน์เตอร์ศอกของซุปเปอร์เล็กนะครับ ทางด้านของซุปเปอร์เล็กก็เป็นแชมป์คนใหม่ครับ คว้าแชมป์มาได้จากโจนาธานแฮ็กเกอร์ตี้แชมป์มวยไทยแบนตัมเวทคนใหม่นะครับ หลังจากจบเกมโจนาธานแฮกเกอร์ตี้โพสต์ลง ไอ จี ยอมรับความพ่ายแพ้ แพ้น็อกซุปเปอร์เล็กยกแรกนะครับ ได้โพสต์ไว้ว่าเมื่อคืนไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้ แต่เกมต่อสู้ก็แบบนี้แหละ ผมคิดว่าผมทำซุปเปอร์เล็กออกอาการได้แล้วเลยจะเข้าไปซ้ำแต่เขาสวนด้วยศอกอย่างสวยงาม ต้องยกเครดิตให้เขากับชัยชนะที่หมดจดนี้ ยินดีซุปเปอร์เล็กด้วยครับ และขอบคุณทีม ONE Championship รวมถึงแฟนๆที่มอบความรักและสนับสนุนต่อผม ความพ่ายแพ้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ผมสัญญาว่าจะเรียนรู้ และกลับมาแข็งแกร่งและกระหายกว่าเดิม เราล้มเราลุก เราเรียนรู้และเราสู้ต่อไป ขอบคุณครับ ทางช่องของผมก็เป็นกำลังใจให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ให้กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับผม หลังจบเกมซูเปอร์เล็กก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกที่ได้แชมป์รุ่นใหม่นะครับผม ได้โพสต์ไว้ว่าขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่มีให้ผมในวันนี้ขอบคุณมากๆครับ เข็มขัดเส้นนี้เคยเป็นของคนไทย ความสำเร็จของผมในวันนี้ ขอมอบให้คนไทยทุกคนที่เชียร์ผมในวันนี้ขอบคุณครับ เอส พี แอล แฮชแท็ก ขวาทางเดียวครับผม หลังจากจบไฟท์ที่ผ่านมา นิโคล นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีชาวสกอตแลนด์ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร นิโคล คาริโล ที่น็อกยอดมวยไทยมาได้ถึง สาม คนทั้งเสมาเพชรแฟร์เทค น้องโอฮาม่ามวยไทย และเมืองไทย พี เค สัญชัยมวยไทยยิม โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ประกาศท้ารบซุปเปอร์เล็ก ใจความไว้ว่า เจ้าตัวพร้อมเจอกับซุปเปอร์เล็กในเดือนธันวาคมนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าใครคือตัวจริงในรุ่นแบนตัมเวท เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดยังไงกับข้อความนี้ครับ แล้วคิดว่านิโคลจะชนะซุปเปอร์เล็กได้หรือไม่ หรือว่าซุปเปอร์เล็กจะป้องกันแชมป์ตัวเองได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ